มื้อนี้สเตก็แนะนำเมนูพิเศษเนาะ <laughs> พิเศษขนาดตำมักแตงพี่น้องเอ้ย อืม ตำมักแตง ตำมักแตงกับก้อยปลาซิวนำเด้อ ส่วนช่างเพิ่นกินเนาะ นี่ตำมักแตงเด้อ เฮ็ดตำมักแตงเฮ็ดตำมักแตงสู่ช่างเพิ่นกินเนาะ เดี๋ยวสเตสิเฮ็ดก่อนเด้อบัดนี้
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อบัดนี้อาหารมื้อนี้ก็นี่
สวยแล้วข่อยยังอยากแล้วข่อย
ตำแตง ก้อยปลาซิว อืมสู่ช่างกินเด้อ มามาบัดนี้ กินนำเดียว กากหมู ตกท้องก่อนเป็นของเรา โอ้ย กับข้าวน่ากินขนาดพี่น้องเอ้ย มีซี้นแห้งนำเด้อ มีซี้นแห้ง มีซี้นแห้ง ตำมักแตง ก้อยปลาซิว มีตู้ไปตึกสะดุ้งเนาะ กินนำกันเด้
แล้วกินข้าวมาแล้ว
อ
เว้ย
กินเมื่อตะกี้เองดีกว่า อ่า ลูกสาวเขาบอก อืม ถึงเวลากินน้ำเฮาเลยแหละลูกสาวอะไร ตู้เราบ่กินน้ำ
ไปเลยแล้ว
ตู้เราบ่กิน
เลยสู้จนมากิน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำเดียว กินเดียวหลายคนแซ่บ
มุงมุงแรงบายนี่กับบัตรเด้ประมาณสี่ห้าโมงแลงนี่ บัตรก็เฮิงเติบ
กินส้มเด้อบัดนี้กินส้มมะม่วงเด้อ มาเด้อมาเด้อ อืม ส้มมะม่วง
เจ้าคือบ่สร้างรายได้เจ้าลง
เย็นกิน นี่ของ ซื้อไอ้น้ำในมาส่วนพนักงานหรือว่าช่างกินเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวสู่เพิ่นกินนำมื้อนี้ ทอดซี้นตำมัก แตง อันนี้ก็คือของหวานของกินแก้เมื่อยเพิ่นเนาะ ขนมนมเนยก็มีเด้อ ขนมกับข้าวจี้ ข้าวจี้เวียดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวจี้เวียด เนาะ เดี๋ยวเพิ่นมากินเด้อ ใส่กระติกกันเด้อน้ำแข็ง